เล่าให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลมานะครับโอ้โหสนุกมากไม่น่าเชื่อหนังสือนิทานเรื่องนี้ครับเป็นหนังสือนิทานคำขวัญวันเด็กครับสอดคล้องกับคำขวัญวันเด็กเลยครับเรื่องดีมากจ้ะ
นะครับ นะครับ
ตัวเอกของเรา
จะส่งเสริมให้เด็กๆนะครับมีน้ำใจนะครับใฝ่รู้และรู้รักษาวินัยนะครับโอ้โห
โอเคครับผมสุดยอดนะหนังสือเราเริ่มต้นจากช้างน้อยโบโบนี่ช้างน้อยโบโบตัวใหญ่เลยและเพื่อนๆจะไปโรงเรียนกันเด็กๆไปโรงเรียนหรือยัง
ใครไปโรงเรียนแล้วใครชอบไปโรงเรียนบ้าง
ใครชอบไปโรงเรียนโอ้โหน่ารักมากๆเลยวันนี้ช้างน้อยโบโบ
โอ้โห
ครับมีพี่หมีฟูฟู นะยีราฟโยโย่ลิงยุกยิกและกระต่ายปุกปุ๊กลุกนะครับ
โอ้โหกระต่ายปุ๊กลุกน่ารักเลยนะครับ
ทั้ง5ตัวนี้จะไปโรงเรียนกันแม่ช้างน้อยโบโบ ก็ให้ขนมช้างน้อยและนมช้างน้อยไปโรงเรียนด้วยโอ้โห
โอ้แม่ช้างน้อย
แบ่งให้เพื่อนๆกินด้วยนะแม่บอกช้างน้อยโบโบแม่ตอบว่า
เราต้อง
ดีดี
แบบตามนะครับ
แบบนี้ดีมากจ้า ถ้าเด็กเป็นขนมให้เพื่อนดีไหมครับดีใช่ไหม โบโบก็วิ่งไปโรงเรียนเลยเพื่อนๆจะวิ่งถ้าเด็กๆวิ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วิ่งเราวิ่งเราวิ่ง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 ไปโรงเรียน
เกิดอะไรขึ้นบ้างหกล้มไหมขนมเค้กจะเป็นไงโบโบเลยบอกเพื่อนๆว่าแบบนี้ไม่ดีเลยเราไม่ควรวิ่งบอกถ้าเราไม่วิ่งขนมเค้กก็ไม่ นมก็ไม่หกขนมเค้กก็ไม่เละ โบโบก็ไปโรงเรียนไปเจอคุณลุงสามล้อนี่คุณลุงขี่สามล้อใครเคยเจอสามล้อมั้ง
ที่หน้าโรงเรียนใครมีสามล้อขับบ้าง
ไหน สามล้อ เคยเจอแต่ตุ๊กตุ๊กใช่ไหม
โอ้ ย
สามล้อมีกี่ล้อครับ สามล้อถูกต้องนะครับสามล้อก็มีสามล้อ
มีแค่สามล้อ
คุณลุงสามล้อก็บอกว่าวิ่งแบบนี้ไม่ดีนะถ้าเราไม่วิ่งขนมเค้กก็ไม่เละนมก็ไม่หกคุณลุงเลยบอกว่าดีๆแบบนี้ดีมากจ้า นะครับข้าม ต่อมาจะถึงโรงเรียนแล้วฝั่งนู้นเด็กฝั่งนู้นมือถือโอ้โหเห็นคนต่อรถต่อแถวขึ้นรถกันใหญ่เลยนะครับคุณต่อแถวขึ้นรถถ้าเราต่อแถวดีไหมครับต่อแถวขึ้นรถดีไหมเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคุณลุงคนขับเลยบอกว่าดีๆแบบนี้ดีมากจ้า เด็กๆก็ขึ้นรถไปโรงเรียนจะถึงโรงเรียนอยู่แล้วแต่เราต้องข้ามถนนเด็กๆครับถ้าเราข้ามถนนเราต้องชวนข้ามที่ไหน
ทางที่ไหนครับเวลาเราข้ามถนน
ข้ามที่ไหนครับ
ทางอะไรครับทางอะไร ทางอะไรนะทางม้าอะไรนะ
แต่ว่า ทางม้าลายถูกต้องช้างน้อยโบโบข้ามทางถนนทางม้าลายขนมเค้กก็ไม่เละนมก็ไม่หกนะครับคุณลุงกับคุณลุงเสือจราจรเลยบอกว่าดีๆแบบนี้
โอ้โห ทางม้าลาย
ดีมากจ้า
ดีมากจ้า
นะครับ เด็กๆก็ไปถึงที่โรงเรียนละช้างน้อยโบโบกับเพื่อนๆไปถึงที่โรงเรียนละ เจอคุณครูฮิปโปเราควรทักทายคุณครูว่า เราควรถึงโรงเรียนเราต้องบอกว่า สวัสดีช้างน้อยยกมือไหว้และกล่าวสวัสดีคุณครูคุณครูเลยบอกว่าดีดีแบบนี้ดีมากจ้า
นะครับดีจริงๆ
ก่อนเข้าห้องเรียนเด็กๆเห็นขยะเต็มสนามหญ้าเลย เอ๊ะทำยังไงดีนะช้างน้อยโบโบถ้าเป็นเด็กๆเจอทำไงครับถ้าเจอขยะ ต้องทำไงครับ
เจอขยะ ทำยังไงนะ
อะไรนะครับ เก็บใส่ถังขยะโอ้โห
เก็บใส่ถังขยะนะครับ
เก่ง มากๆเลยเป็นเด็กดีมีน้ำใจคุณลุงจิ้งจอกเลยบอกว่าดีๆแบบนี้ ดีมากจ้า
โอ้โห คุณลุงนะครับชมน้องๆนะครับ
นะครับคุณ ลุงชมน้องๆนะครับเมื่อเด็กๆเคารพธงชาติกันอย่างร้องเพลงเบิกบานและเข้าไปเรียนหนังสือชั่วโมงนี้นะครับสอนเรื่องประเทศเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนของพวกเรามีด้วยกันกี่ประเทศเด็กๆรู้ไหม อาเซียนมีกี่ประเทศครับ
ในกลุ่มประเทศอาเซียนสมาชิกอาเซียนมีกี่ประเทศใครรู้บ้าง
กี่ประเทศ ประเทศ โอ้โห10 ประเทศนะครับเก่งมากๆเลยมีประเทศอะไรบ้าง นะครับมี
มีประเทศอาเซียนนะครับ
อาเซียนครับถูกต้องแล้ว มีอาเซียนมีอะไรนะ มีไทยมีอะไรอีกฟิลิปปินส์อะไรอีก
ไทย ฟิลิปปินส์ ไทยฟิลิปปินส์แล้วประเทศอะไรอีกนะ
พม่า
พม่า มีอะไรอีกพม่าแล้วสามแล้วสามแล้ว
สิงคโปร์
สิงคโปร์
มาเลเซีย
มาเลเซีย
และอะไรอีก อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
เวียดนาม บรูไน ลาว
ลาวครบหรือยัง
นะครับ ครบแล้ว
ครบแล้วนะครับ
โอ้มี10 ประเทศเลยเด็กๆเรียนตั้งใจเรียนเลยกัมพูชาด้วยถูกต้องนี่ไงเด็กๆตั้งใจเรียนเลยคุณครูเลยชมว่าดีๆแบบนี้ ดีมากจ้า นะครับเมื่อถึงพักกลางวันและหิวข้าวจังเลยช้างน้อยโบโบบอกเพื่อนๆช้างน้อยโบโบเลยจึงไปต่อแถวรับอาหารมาทานอย่างไม่มูมามไม่หยอกล้อกันอาหารก็ไม่หกคุณครู คนตักข้าวเลยบอกว่าดีๆแบบนี้
โอ้
ดีมากจ้านะครับ
ดีมากจ้า
โบโบกับเพื่อนๆก็กลับบ้านแล้วตอนเย็นโบโบกลับบ้านกับเพื่อนๆทันใดนั้นเองก็มีรถโดยสารคันหนึ่งเข้ามาจอดรถโดยสารคันใหญ่เลยเอ๊ะแต่หน้าคนบนรถนั้นไม่เห็นเหมือนเพื่อนเราเลยเขาเป็นใครกันบ้างนะเป็นเพื่อนจากเพื่อนประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านเรานี่เองโอ้โหมีตัวอะไรบ้างนะ
โอ้โห
นี่มีทั้งสิงโต นะครับ
สิงโต
สิงโตมาจากประเทศอะไร สิงคโปร์สิงโตนะครับเมอร์ไลออนอย่างงี้ เยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำประเทศนั้นๆ10 ประเทศด้วยกันแล้วก็มีคำทักทายครับโอ้โหกลับไปบ้านแล้วเด็กๆถึงบ้านแล้วเด็กๆถึงบ้านหลังจากทำการบ้านเสร็จต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างครับ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่อาบน้ำนะครับให้ตัวเอง
อาบน้ำนะครับ อาบให้ตัวเองทำอะไรอีกถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังล้างจานอยู่เราต้องกวาดบ้านทำอะไรอีกไหนดูซิพวกกันอะปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้
กวาดบ้าน ไม่ทำความสะอาด
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่อันนี้ทำอะไรอยู่ กวาดบ้านกวาดพื้นอยู่ถ้าเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานคุณพ่อคุณแม่ของเราก็เลยบอกว่าดีดีแบบนี้
ดีมากจ้า
โอ้โหเด็กทุกคนนะครับวันนี้ไปโรงเรียนกลับมาบ้านอย่างสนุกสนานก็ทำให้โรงเรียนยังมีความสุขพวกเราก็ดีใจเย่ๆกันเลยนะครับตรงกับคำขวัญวันเด็กเลยหนังสือเล่มนี้ตรงคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าอะไรนะพูดพร้อมกันหน่อยเร็ว1 2 3
รักษา วินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
เย
โอ้ เก่งมากครับ
้ปรบมือตัวเองหน่อยครับจบแล้วนิทานเล่มนี้นะว่าแต่งขึ้นจากคำขวัญนะครับวันเด็กปีนี้เลยนะที่นายกรัฐมนตรีมอบให้นะครับโอ้โหเก็บด้วยน้องเรนสุดยอดจริงๆเลย